สวยๆเด้อสวยๆนะครับเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับ เกาหลีเหนือ เขาการนี้มาจากเกาหลีเหนือนะครับไปเฮ็ดดังมาใช้อันให้เบื้องดังนะครับคนขาย
โอ้ย ประกันทกคืนเด้อ
ประกันทกครับจะว่าทื่นได้
<laughs>
ว่าหน่อยๆเด้อนะครับ
บ่ เจ้าของอันประกันหมันเด้อ
แม่สาวหน่อยนะครับบอนพกบอนขึ้นแต่ว่าคนขายพร้อมสมแต่ว่าประกันหมัน ฮะ ตรวจมดลูกแล้วมดลูกว่าดี วัยรุ่นนะครับมาหาสื่องัว
มาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพุ่นบ่ทันได้อยู่
เป็นยังไงครับมื้อนี้มาจากบ้านใด
มาจากทางพิบูลจ้า
มาจากพิมูลตำบลใดครับ
ตำบลพิบูลเลยค่ะ มาจากในพิบูล
พี่น้องเอ๋ย อันพระคุณพ่อนั้นหนักกว่าสุเมหลวง กว้างกว่าน้อผืนแผ่นพุ่มเปรียบปานบ่มีใด ใสกว่านิลมณีแก้วบ่อาจหารเท่าทอ คุณพ่อล้นแผ่นฟ้าสุดยังสิกล่าวความ ลูกสำรวมระวังไว้ในคุณแห่งบิดา กล่าวขมาสังวรเมื่อถึงดอกวันมือ ถือเอามาไล่นอมย่อลงป่งปอนพี่น้องเอ๋ย นพกรเอ่ยอ้างคุณแก้วอีพอตน ขอกุศลแห่งห่วงในแผ่นมหันภพ ให้บรรจบมาห่มอยู่ในเม่นคิงเจ้า เทพผู้เน่าสวงสั่นดลบันดาลชี้ปอง สีอย่าหมองมนเศร้าใจเจ้าอย่าระทม ความขมขื่นคังแค้นให้ผีแกลนแม่นหนีไก่ โพยไพ่อย่าได้มีแม่นมาตอง ย่างตามข้องพระโพธิ์ไทยในถ้ำพระองค์พอ ลูกนี่ขอต่อตั้งคุณแก้วอีพอขวัญ กรรมใดน้อที่ลูกนั้นแม่นก้าวล่วงความผิด ด้วยกายว่าจาจิตผิดเคยแม่นทำไว้ ขอพอเฮายกโทษให้อย่าได้มีแม่นใจจอง มาไล่กองต่อหน้าย่อนอมแม่นใส่มือ สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
เปิดเมืองอีสานนี่ดินดำดอกน้ำซุ่มป่ากุมวอนคือแขแกงหาง เพนว่าป่านั่งวอนคือขางฝ่าลันจักจันห้องคือดังคองลันย่ามคนมีสินดินมีน้ำบ่หอนขาดเขินบก หมู่ฝูงสักกุณานกบินช่วยชมปลายไม้ ไทยเฮิรนไก่เฮิรนไก่ไปมาได้แวน้ำใจดีคักแท้ บ้านเฮาชาวอีสานบรรยากาศตลาดงัววารินชำราบนะครับสี่ธันวาคม สุดท้ายแล้วเด้อนะครับเดือนสุดท้ายของปีหกห้านะครับ ใกล้เข้าปีใหม่อากาศเย็นดากจ้อยจ้อย ช่วงนี้ก็ได้นะครับ อากาศดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนบ่หยังการซื้อการขายพุ่นละไงปุ๊บเทียบนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาหางัวไปไว้เลี้ยงนะครับอากาศกำลังดี พื้นที่มี หญ้าเริ่มปงลูกเขาเริ่มมาอย่าลืมงัวนะครับ ได้ส่วนต่างหลายก็จงไว้ซื้องัวนำแน่นะครับช่วงนี้ราคางัวก็บ่ทันขึ้นบ่ทันหยังดอกนะครับขึ้นแต่ของในห้อยละงัวว่าทันขึ้นดอกยังคือเก่า เปิดให้เลยนะครับก็พ่อเพิ่นนะครับในห้อยไง ถุงไทยเงินหนา
ใจ ใจสปอร์ตมาจากอำเภอ
ถือยังก่อนถือยังก่อนนะ
สมุนไพรครับ
พึ่งสมุนไพรแล้ว <laughs> เหลือหลายบ่ครับ
ครับครับครับเพราะว่าบ่ไหวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่สิบห้าตัวครับ
ตัวแม่นบ่นี่
แม่นครับ
หลายไปไหนงามๆนี่
ตัวนี้ขั้นว่ายากกับว่าสามหมื่นห้าร้อยก็สิต่อรองได้ครับ
สาวบ่
ครับสาวครับว่า
ปาดบ่คืองามแต่
บ่บ่ท่านเคยผ่านครับตัวนี้
เขากุดให้อย่างงามเด้อนะครับ
ครับครับครับธรรมชาติครับ
เอาถามโบสนะผมเปิดให้ก่อนหมู่เด้อเด้อแม่โบสนี่งามๆสูงร้อยสามสิบห้าสี่สิบนี่สี่สิบได้อยู่นะครับ งามทุกส่วน คันโมหิเครื่องพานะครับ แต่ว่าโบสอยู่ดอกงามสะดืองามแผงงามเนื้อโตดีลำปีลำดากบ่มีเขากุดเรียบร้อย
ครับ
ส่งดีอีกต่างหาก สามสิบพอได้ครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยเอา
การลดได้อีกเยอะดอกครับ
เปิดให้ต่ำๆตัวแรกเลยไล่ก็ได้พ่อยตัวได้อีก
ครับ เอาเอาทางนี้ก้อนก็ได้ครับนี่
ผู้เล่น้อยเขาได้ครับนี่
ครับตัวนี้หมื่นสี่พันกับเจ็ดร้อยครับนี่
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยนะครับ
ครับ
เล่น้อยเลี้ยงต่อใหญ่ไว้กินเก่งปากกว้างส่งดีลำปีบ่เป็นนะครับ มักบ่สายขุน บ่มีเงินหลายเอาตัวนี้ไปขุนเริ่มหน่อยๆขึ้นไปใส่เวลาจักหน่อยพี่นาลุบมาเตะผมหล่นนะครับหรือว่าเตะคนขายก็ได้
ไม่จะ
เขาว่าลุบดอกคันเลี้ยง
บ่รู้บ่รู้บ่รู้
คันว่าไปผูกใส่ดินแห้งๆไว้
คันเอาไป
ตัวนี้หลายวันไหนพ่อ
ตัวนี้อยู่สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยนะครับพิเศษสุดๆตัวนี้นะครับ แถมมาเข็บประมาณร้อยแปดตัว โพดพ่อบักโม่บักแตงบักอือบักเผา ประกันครับค่าทุกค่าถอนบักเข็บกับประกัน ค่าทุกค่าถอนนะครับประกันเบิด ตอนนี้พ่อมีครับเล็กหน่อย ติดขี่ก็บักเข็บนี่ละ เอาธรรมชาติเด้อธรรมชาติ ง่ายๆนะครับ เหมาะแห้งได้พ่อนี่ ผู้ใดเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ไว้นะครับเอาไปผูกเดี๋ยวไก่มันตอดกินเองเบิด เป็นอาหารไก่ไป ตัวนี้เดี๋ยวครับนี่
ตัวใดครับ
ตัวใดอีกไล่ไป ลุกลุกบักละ
บ่ลูกดอกตัวนั้นเอาตัวพี่
เอาตัวนี้ก่อนนี่
เอาตัวนี้หมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปด
ครับ
เล่แม่งามๆเด้อนะครับสูงประมาณร้อยเศร้าหน่อยๆสภาพคือเก่าครับเรื่องของตำหนิติดขี่ที่ยังไปล่างเอา
หัวหล่นตัวไหนพอ
มันล่างยากขนมันหลาย งามๆเด้องามๆเล่แม่สาว
ตัวไหนล่ะ
แท้นะครับเล่แท้มันมันเล่ร่อน มันเล่ตลาดน้ำของแท้ครับ ของแท้แน่นอน
ตัวไหน
ของแท้ต้องดากแหลมนะครับเล่ ดากแหลมแต่ว่าขุดยังว่าไรดอกแหลมมือซื้อ
เออ
ต้นนั้นเด้ครับนั่น
โอ้ตัวนี้รับปีสกินตัวนี้หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดนะครับอินดี้หูขาดมาแล้วนะครับ บ่ได้ถึงระเบิดถึงยังหรอกถึงลำปีขี้แตกมาเท่ากระเซ้า เอาผู้ใดมัก บ่มีผลดอกครับลำปีลำหยัง ปัจจุบันปาดออกเนื้อแดงคือกัน แซ่บคือเก่า นั่นพ่อใหญ่แล้วยังว่าแซ่บ ต่ำๆเนื้อราคาต่ำๆหน้าหนา หูขาดจักหน่อยแต่ว่าหำยังดีอยู่ เอา แม่เล่นี่เด้อพ่อ
ตัวนี้แม่เล่นี่สองหมื่นแปดพันครับ
บักเง่าบักสูงร้อยสี่สิบนะครับเล่สาวงามๆเด้อตัวนี้เนื้อโตดีเลยล่ะ เหลี่ยมม่งม่งแข้งขาใหญ่ เง่าเฮ็ดอาดลาด ตำนี้เล็กหน่อยนะครับติดขี่นิดหนึ่งที่เหลืองามเบิดบ่มีมองฮีดอก เปิดถือกอยู่นะครับผู้ใดหาอยู่ นี่ได้พ่อนี่
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันหา
สองหมื่นสี่หานะครับผูเด้อผู ขุนวันกับกำไรแล้วนะครับ ส่งดีอยู่ร้อยสามสิบห้ามีความสูง พร้อมกับตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันหานะครับ ยางยังตรงอยู่บ่
ตรงอยู่ครับตรงอยู่ครับตัวนี้
ยางยังตรงนะครับขาดแต่น้ำเลี้ยงเติมเอา ธรรมชาติเด้อธรรมชาติ ตำนี้ก็จ้อยนี่ล่ะเรื่องน้ำเลี้ยงบางจังหน่อย เขาบ่ได้กุดเด้อนะครับเขาระเบิดให้เลย
เขาระเบิดเรียบร้อยแล้วเขา
เบิดแล้วบ่พ่อ
ยัง
งามๆนี่เด้
ตัวนี้สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นห้าร้อยเล่ภูครับสูงประมาณร้อยสามสิบ หมอแห้งนะครับตัวนี้สำหรับผู้ใดเฮ็ดเกษตรพ่อเพียงครับขูดขี่มันใส่บักพริกได้ แถมครับแถมเล่แท้เด้อนะครับ ดมได้นะครับสมกระไดอยู่ดอกตัวนี้ ทรงผมคือผมจังหน่อยนะครับหัวยิกหัวหยอง ทรงดี เลี้ยงทงนะครับจะไปเอาไปหาเลี้ยงปลาหมูแดงหิยองมัน ต่ำๆครับราคาต่ำๆ
ตัวละ
ไล่มาทั้งครับทั้งพี่
ตัวละสองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองครับพอพันล้วนๆเลย สายดมครับพอพันพันผักก็ดีบางๆมักบอ โค้งสร้างใหญ่ๆ ปิดท้ายด้วยเล่ผูสายเสื่องขาวๆงามๆสี่สิบเต็มนะครับตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบได้
สี่หมื่นครับตัวนี้
ขาวๆเด้อ สูงยาว ขนเยอะ
พันหนึ่ง
ขนเยอะนี่คือขนอยู่หมองห้ำนะ <laughs> หมองอื่นมันมีขน พ่อพันธุ์ได้คุ้มฝูงได้นะครับตัวนี้ เล่ พูดอีกตัวหนึ่งบ่
ครับ
เอาอีกตัวหนึ่งสูงกว่าอีกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวก อยากเขาได้ตัวนี้
สี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
สี่เก้าห้าร้อยนะครับ เขานี่แหลมเป็นแหลมนะครับ แหลมแต่ว่าบ่บ่โหดบ่หยังนะครับ มักบอ พอพัน ฝากเบอร์นะครับพ่อ
โอ้ยเบอร์มาสิจำบ่ได้
เอาเบอร์ตามคืนนั่นล่ะนะครับผมโทรหาพ่อวันเดอร์ สำโรงรถรับส่งมี
ครับ
สายขุนสายเดาพอพัน แม่สาวมีเบิดถามมาโหลดงัวไม่ตายเจ้าของไว้ใส่บุญนี่เหลือตั้งแต่พ่อบ้านนะครับ นักเรียนเด้อนะครับทั้งพี่ ยี่หม้อได้น้องละ
จบแล้ว จบมหกแล้วค่ะ
เอา จบแล้วสบ
จบแล้วไปหยังต่อหน่อยบ่หรือจั่งใด
ผู้หน่อยแล้วว่ามันอยู่มหนึ่งมสองเลยเนี่ย ผู้หน่อยซื่อๆเด้อเฮียนจบแล้วนะครับ
เบอร์สามสิบหกค่ะ
อยากเขาได้ก็
สามสิบหกต่อรองได้ค่ะ
อยากสามหกแม่บทต่อได้ พันลูกมาแล้วบ่
ค่ะ
แยกลูก สูงร้อยสี่สิบห้าห้าสิบได้นะครับแม่บท ผ่านมาลูกหนึ่งนะครับ พร้อมสม มักบอ เนื้อโตดีล่ำปีบ่เป็นนะครับทรงโบดงามดี เล็บเล็บ เล็บหนาอินดี้อยู่เล็บหนึ่งนะครับเล็บหลังงามอยู่ ไปแต่งเอา ถ้าบ่แต่งหยังสีล่ะมันยางไหนเก่าล่ะ อยู่บ้านไหนน้อง
อยู่ห้องไผ่ค่ะเขมราฐ
ห้องไผ่เขมราชเด้อนะครับเขมราชท่านี่สีสยาม มายักตัว
ได้มาหกค่ะขายแล้ว
มาหกเหลือยักตัว
เหลืออยู่
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวนะครับขายรูปคักสบคือเหลือตัวเดียว
ลุกคัก
ว่าเปิดหน้าเปิดตาเบิ่งเนี้ยอายุเท่าใดอย่างนี้คือว่าบ่มันมหนึ่งมสอง
เฒ่าแล้วล่ะ
เท่าแล้วว่าซั่นห่วย ข่อยเท่าว่าเจ้ายิก ฝากเบอร์ฝากเบอร์
บ่ ศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์สามแปดค่ะ
ครับ เหลือตัวเดียวนะครับพอได้อยู่งามอยู่สูงใหญ่ ขอบคุณครับเขมราชส่งฟรียักโล
จั่งคุยกัน
ตั้งคุยกันโลสองโลนี่แหละพอได้วิทย์อบต
หน้าคอก
เอาผู้ใดหางัวเดินจงกรมก็มีเด้อ คุ้มโซนคุ้มโซน โอ้ วัยรุ่นนะครับมาหาสื่องัว
มาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพุ่นบ่ทันได้อยู่
เป็นยังไงครับมื้อนี้มาตาบ้านใด
มาแต่ทางพิบูลจ้า
มาตาพิมูลตำบลใดครับ
ตำบลพิบูลเลยค่ะ มาจากในพิบูล
เลี้ยงหลายไว้อยู่บ้าน
มีแต่แม่เลี้ยงสามสี่ตัวนี่ล่ะจ้ะ
ซื้อไปให้แม่เลี้ยง
แม่นให้ย่าให้ย่าเลี้ยงให้
พ่อขายกับ พ่อขายกับปันให้แม่เบิด
ค่ะ <laughs> ให้ให้
หางัวแบบใดมาแต่เช้าๆพุ่น
ให้พี่แล้วพาพามาเบิ่งนำก็ได้เอ้า
บ่ทันได้บ่
บ่บ่ทันได้ค่ะ
งัวบักหลายหนึงเป็นจังไดบ่ถูกใจบ่
แม่นราคาบ่ทันได้นำ
ราคาบ่ทันได้
บ่ทันถูกใจนำ
งามปานนี้เขาก็บ่ทันลดให้บ่เดี๋ยวนี้
บ่ <laughs> จ้ะ
ปกติเฮ็ดงานอิหยังครับ
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่เทศบาล
เฮ็ดงานแล้วก็ซื้องัวไปไว้เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับวัยรุ่นสร้างโตเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
มาครับพ่อบ้านพุ่นพุ่นพุ่นยืนทะเลอยู่พุ่นนะครับปัจจุบันโสดบอนนะครับจบเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ดีแล้วนะครับเป็นวัยรุ่นซึ่งว่าสิ่งยังไม่ไหวนะครับถือว่ามีความคิดต่อยอดเนาะ
ค่ะ
เริ่มซื้อเรื่อยๆ
ค่ะ ไป
จ้ามันมัน
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
แม่ลูกครับงามๆสดๆใบยังลูกมันครับ
ลูกบัตซี่ครับ
มีใบ
มี หก
เอกสารมีเด้อลูกมันนะครับนั้นหนาลำปีบ่เป็นลูกแม่หนาปึ๊ดเลยอายุเท่าใดลูกมัน
นี่ครับ อายุประมาณหกเจ็ดเดือนครับ
กุดบ่
ไอเฮ็ดท่าแต่น้อย
ถ้าเขาแต่หน่อยนะครับกุดไห่งามๆแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบมีนะครับ
ร้อยสี่สิบหกวัดนะครับ
ร้อยสี่สิบหก เอาส้นกันคุจิทายสู้ เอาจริงเนี่ยนะ
แปดห้าครับต่อได้โคมนี่
ห้องแปดหาเด้อนะครับแม่นี่แม่ลูก
ครับผม
เอกสารลูกมีนะครับ
ประกันตำนี้
สมอีกแล้วบ่
ย่างมัวแยกครับผม
บอนสมมาแม่มัน
ย่างอยู่ครับว่ามันขึ้นนะดามันโค้มกันอยู่เอามานี่
แม่พร้อมสม งามๆเด้อนะครับ มักโทรหาฝากเบอร์จังหน่อยหัวหน้า
ศูนย์เก้าเจ็ดครับหนึ่งสองสี่หกหนึ่งสี่เก้าครับ
สะดืองาม
ครับน้ำ
ทั้งแม่ทั้งลูกเครื่องดำลูกเอกสารมีลำไตมีแม่พร้อมสมเด้อนะครับ
น้ำ น้ำไตดีครับ ครับผม
สูงร้อยสี่สิบหก
วัดเรียบร้อย
บ้านไหนหัวหน้า
อยู่พี่บูลครับ
รถส่งจักฟรีจักโล
การ้อยห้าสิบโลครับ
ได้ร้อยห้าสิบโลนะครับขอบคุณครับผม
แมนครับ
มันมันลูกมันงามเด้อนะครับ ใหญ่ๆเด้อนะครับใหญ่ๆคนน้อยๆพูดอ่ะ
จับได้รูปได้คุณแห้งได้งัวนี่
บุ้ยถ่วมหัวเราเลยนะครับ
หัวเลย
งัว
ว่าสดๆลูก
งัวว่าได้สูงดอกแต่ว่าคนบ่ใหญ่ซื่อ ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกความสูงนะครับ อยากได้เท่าใดแม่
สี่ สี่เพียงเพียง
เต็ม
เต็มสี่เต็ม
ประกันทองอยู่บ่
บอมันกำลังได้เดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดจ้ะ
สมมาแล้วได้เดือนหนึ่งนะครับสีจำปาเนี่ยโตดีล่ำปีล่ำดากบ่มีดอก หางหอดพื้นเด้อเครื่องพานะครับ เอา ให้เบิง หนาดีครับ สีจำปา
หนังหนาๆ
จะได้สี่สิบ ฝากเบอร์แน่แม่
ศูนย์หกห้าศูนย์สองเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่
โทรหาแม่เพิ่นเด้อรถส่งมี
มีจ้า
บ้านอยู่ไสกะ
บ้านอยู่โนนคูนจ้า
โนนคูนศรีสะเกษรถส่งฟรีมีนะครับโทรหาเพิ่นสมให้แล้ว
สมเรียบร้อย
น่าจะเป็นลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
ครับผมขอบคุณครับ งัวทองเด้องัวทองราคาพ่อ
สามหมื่นสี่พันหาครับ ท้องสองในท้อง
ลูกสองในท้องประกันจักเดือน
ท้องบ่ครับ ประประกันยันนี่แปดเดือนแล้วท้องแปดเดือนแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออเนี่ยออกเซ็ปีใหม่นี่แหละครับ
ปีใหม่เด้อนะครับ เอามักบ่ ราคาพอใดพอต่ออยู่เด้อ
ครับ
ลำปีลำหยังบ่เป็น
บ่มีครับปลอดดี
บ่ทกบ่ถอนบ่สุด
ครับ
ดีทุกอย่างตำหนินิดนึงนะครับติดขี่ เครื่องพี่ล่ะ กำลังขึ้นมาเลยนะครับไก่ออกแล้ว
ใกล้แล้วครับตัวนี้
เครื่องแดงเด้อนะครับ มักบอเปิดตำอยู่ บ้านไหนล่ะพ่อ
เราเสื้อโกกครับ
เราเสโกกไกลๆเมืองเฮานี่มีรถส่งฟรีจักโล
ต้องฟรี หาสิบโลเลยนะครับ
จักห้าสิบโล
ครับ
แถวอุบลเฮานี่ล่ะ
ครับ
ฝากเบอร์ครับฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
ห้าหกสาม สี่หกศูนย์สองครับ
โทรหาเพิ่นเด้อนะครับ มีรถส่งให้แม่ทองแก่เด้อ
ต้องแกครับ
ครับครับ นายห้อยรูปรอนะครับ ผิวเข้ม เข้ม เต็มพลัง เข้มเข้มเครื่องน้ำดำ
อยู่ข้างหลัง
ว่าราคากันนะหัวหน้า
สองหมื่นห้าพันห้าครับ
สาวพร้อมสมแล้วบ่
ใกล้แล้วครับ
แม่สาวหน่อยไก่สมนะครับเปิด สองหมื่นห้าพันห้า ขอบใบหูดำๆเด้อ ขาก็มีติดโบสแน่อยู่นะครับสูงแล้วล่าร้อยสามสิบ เกือบหอดบ่หอดเยงน้อยหนึ่ง เครื่องดำครับ หางลามงามดีอยู่เอาหน่อยๆบางๆมักบอ ส่งนี่ละ สะดืองาม อ้วนท้วนดีน้ำเลี้ยงลำปีลำดากบ่มีฝากเบอร์ผู้เบา
ศูนย์เก้าเก้า หกศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสี่เจ็ดครับ
ย้ำราคากันนะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับคุณเงาสัตว์ออกเขาว่ามันน้ำตกกัน น้ำตกห้วยหลวง บ้านไหนครับ
อยู่สำโรงครับ
สำโรงอุบลเฮาส่งฟรียักโล
ครับผม ร้อยโลส่งฟรีครับ
ร้อยโลได้ส่งฟรีอยู่นะครับขอบคุณครับ วัยรุ่นเด้อวัยรุ่นนะครับในน้อย ในน้อยเนียบเนียบ งัวเพิ่นนะครับสูงประมาณร้อยสิบ
ลอยซ่าอยู่ครับ
ร้อยเศร้าอยู่ว่ะ
แม่นวัดเดียว
บ่ต้องเย่ง
ครับ เป๊ะ
ร้อยเศร้าบ่เย่งนะครับ โอ้เนื้อโตขึ้นเนียนนี่แท้ ในน้อย
ครับ เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ อายุเพิ่น
เขาธรรมชาติ
ครับ
บ่ได้กุด
รุ่นธรรมศาสตร์ครับ
ฟังราคากันนะครับ
เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
สองเก่าเด้อในน้อยเนียนๆ
ต่อได้
ห้องอยู่แบกแบกอยู่ มักบ่ มักคุยเอาต่อเอานะครับ เครื่องดำดีอยู่นะครับทรงงามแต่ว่าหน่อยๆบ่ทันใหญ่ฝากเบอร์นะพี่เปา
ดำดีครับ ศูนย์เก้าสี่ครับหาหนึ่งเก้าเจ็ดหาหกหนึ่ง
ส่งฟรียักโล
เอาหาสิบโลไปครับ
ได้อยู่ห้าสิบโลนะครับ
ครับ
หน่อยๆเนียนๆเครื่องน้ำดำนะครับเนื้อโตดีลำปีลำยังบ่เป็นบายได้ลูกหลอดบ่จักเพิ่น
บ่เป็นครับ ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงนะครับ
แต่ลอยบ่แล้วมานำ
เอกสารบ่มีนะ สวยๆเด้อสวยๆนะครับเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับ เกาหลีเหนือ เขาการนี้มาจากเกาหลีเหนือนะครับไปเฮ็ดดังมาใช้อันให้เบื้องดังนะครับคนขาย
โอ๊ย
เบื้องสวดส่งนะครับ มาจากเกาหลีกันมาขายงัวเก่าล่ะนะครับ อยากได้เท่าไหร่จ้ะ
สองหมื่นสามพันหาจ้า
สองหมื่นสามพันหานะครับราคางัว
แม่เอา เท่าไหร่บุเพื่อเจ้าของคนบาน
แม่นอดเจ้าของงัวนะครับ
ประกันทกคืนเด้อ
ประกันทกครับจะว่าชื่นได้ งัวหน่อยๆเด้อนะครับ
บ่ เจ้าของอันประกันหมันเด้อ
แม่สาวหน่อยนะครับบอนพกบอนขึ้นแต่ว่าคนขายพร้อมสมแต่ว่าประกันหมัน ฮะ ตรวจมดลูกแล้วมดลูกว่าดี ว่าสมไปกับว่าติดนะครับแต่ว่าสมได้อยู่สมได้เรื่อยๆ สมได้เรื่อยๆ
สมได้เรื่อยๆ
จ้าบ่ติดกับสม คนมักสม
มาคือขบวนรถไฟ
ฝากเบอร์เนี่ยเฟอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรไอ้ เบอร์โทรเจ้า เบอร์โทรแน่
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สองหกหกสองแปดเก้าสองครับ
สองหกหกสองแปด
เก้าสอง
เก้าสองนะครับบ้านนี้ อยู่ตำบลขี้เหล็กนะครับเพิ่นมาจากเกาหลีป่ะ เกาหลีเหนือ เพิ่นมาจากเกาหลีเหนือด้วยนะครับเพิ่งลงบ่ได้ลงเครื่องลงหยังนะครับเพิ่นเพิ่นขี่พวกขี่บนหน้าวุธมาแล้วมันก็ตนลงมานะ เพราะว่าบ่มีเครื่องบินเข้าเกาหลีเหนือ
โอ้ย
โทรหาเบิ่นเด้อนะครับ งัวแม่สาวหน่อยๆงามๆ คึกคึก งัวคึกแห้งคนแห้งคึก ผู้เด้อนะครับเท่าไดก็
สองหมื่น สิบห้าร้อย
ลดลงอีกนะ
เอาเอาพันหนึ่ง
สองหมื่นพันหนึ่งนะครับผู้เด้อ
ครับ
เสื่องได้อยู่บ่
ได้
นี่
เจ้าของผู้ได้ซื้อ
ผู้น้อยเด้อนะครับพี่หนาหนาเด้อบ่จอยบ่หยังนะครับพอพันได้ ไปดมได้นะครับดมตรวจสัตว์ได้ พอพันปีใหม่กับพันได้นะครับพันผัก
ผักซี่
ผักซี่ผักเบอร์ยังหน่อย
ศูนย์แปดหก
ครับ
เก้าแปดสองสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
บ้านไหนครับ
บาฮีซิตี้
บาฮีฮีโอ้บาฮี คำเจริญ
พี่บูนพี่บูน
บาฮี พี่บูน โอ้เกือบเบาผิด มีรถส่งเนาะ
ส่ง
ครับผมมา
ห้าสิบห้าสิบโล
มาแต่จักโมง
มาตีสี่
มาในตีสี่ไม่ได้ล้างหน้าไก่หน้าหยังเลย
โอ้ไม่ได้ล้างดอก
บ่ได้หันออกไก่ออกของนะครับ วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นสร้างตัว ฟังราคาก่อนนะคุณนะ
สามหมื่นสองลูกพี่
ท้องบ่
บ่ต้องว่าง
ท้องว่าง บอนพันลูกพันหยังบ่
บ่บ่ครับบ่
แม่สาวสูงร้อย ร้อยสี่สิบมีท้ายมันนะครับเครื่องดำหางยาวดี เนื้อโตหนาปึ๊ดเลย สะดือครับ ไทยกลาง เพราะใดอยู่เปิดตำอยู่นะครับ เปิดตำอยู่แต่บ่ทันได้ขาย อยู่บ้านไหน
อยู่สว่างวิรวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์
นั่งบ่
เปิดตำอยู่เด้อเนื้อโตดีลำปีลำดากบ่มีครับ เครื่องดำดำหอดดาก นี่ในห้อยส่งแดงๆไว้รุ่นนี่ฝากเบอร์เขานะ
ศูนย์เก้าห้า เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดหกสอง
โทรหาเพิ่นนะครับส่งฟรียักโล
ตรงพี่อะไรลูกพี่ราคามันถึงแห้ง
เปิดตำแล้วนะครับเอาจูงไปอีก ห้อยหน่อยเด้อนะครับเมื่อวานในไทยอยู่ห้อยฝ่ายบ่มีเบอร์เมื่อนี้เขียนมาแล้วว่าสั่นทายให้ไหมปหกเนาะ
ครับ
ในห้อยปุหน่อยปหก
ครับ
วันพุธก็มาขายบ่ไปโรงเรียนคู่เอ้ยวันพุธล่าเด้อมีตลาด วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปห้อยฝ่ายวันอาทิตย์มาตะกะวริน หาเงินอย่างเดียวอยากได้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดราคาสามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดนะครับนี่ แพงอยู่ว่าสามสิบเจ็ด
บัวครับ
เออผู้หนึ่งว่าแพงผู้หนึ่งว่าบ่แพงสะดืองามดีลำโตเนื้อโตดีครับเครื่องดำ หางบ่งอ
มันเครื่องน้ำไม่หีด
บ่เตะบ่หยังนะครับเฮ้ย ล่าคู่อยู่ว่ามาขายงัว
บัวครับ
บ่ได้ล่า ลงใบขาดไปโหลดคู่ มาหาเงิน ไม่มีปัญหาดอกครับมาหาเงินคู่ยังไปหาเงินคือกัน นี่เด้อสามสิบเจ็ด ในหอยหน่อยนี่บ่หกบ่หก ที่บ้านได้กละ
บรรนำส่วนครับ
นาชุมชนอำเภอเลยเนาะ พี่บุญมั่งสาหารนะครับคงโจกโลกนี่ไปทุกตลาดนะครับอย่าลืมอุดหนุน ลูกหลานนำนะครับ ฝ้าอุดหนุนฝ้าให้มีเงิน เพราะนั้นไปโรงเรียนนี่ ขาดโรงเรียนหลายอะไรนี่ ฝากเบอร์เบอร์
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า แปดห้าเก้า ยังนอกบัดนี่สองเจ็ดสามสี่ เอา โทรหาเพิ่นเด้อ ครับผม มีรถส่งอยู่วะ
มีครับ
ฟรีเอ็กโล
รอดูครับ
ฟรีร้อยโลนะครับจะให้เขาตัดสินใจนะหมอนี่ก็บอกเอาเอาเอานี่ <laughs> สามหมื่นหนาปึ๊ดเลย ขายแล้วบ่ มันมันได้
ไว้ซะเนาะบาดนี้เนาะ
พ่อเฮามาให้เก่าเด้อนะครับ เนี่ยใส่ว่าขายงัวคือบ่ซื้อเกือบ
บ่ทันได้ขายแล้วเขาจูงหนีแล้วเขาลักไปแล้วเด้บาดเฮ็ดจังได๋เนาะ
บ่ในเกือบอยู่เด้อนะครับถ้ายามไหนวันในเกือบจักเทือ
จะมันนายล่ะ ว่า
เกือบเราใส่ประมาณเบอร์สี่สิบนี่ละ
เออประมาณนี้เนาะ
เอาผู้ใดมีเกือบสิเอาให้เราก็บอก
อย่ามาโอ้ยอย่ามาไปขอขอร้อง
พ่อใหญ่หวด หวดตานสุมนะครับ
มันมัน
ถ่ายแล้วเกือบเรา
ว่าสิขายงัวตัวหนึ่งเขาจะรับไปใส่อย่างนี้
เนี่ย
งัวสามหมื่นห้า
โอ
ไปใส่บ่เชิงไงเลย
้ เขาแก่ไปขายเรา
เขาจะเขาเอาไปใส่
บรรยากาศตลาดงัวว่ารินนะครับวันอาทิตย์งัวหลายเด้อพี่น้องเฮากระโดนก็มีหลายเด้อนะครับแต่ว่ากระโดนบ่ค่อยได้ทายนะครับตลาดนี้กระโดนกระดากกระหลายนะครับ งัวผูงัวแม่งัวโค้มงัวทอง มีเบิดนะครับ พี่น้องจะได้งัวแวะมาได้อย่าลืมพกเงินกับบัตรประชาชนมานำนะครับตลาดนัดโคกระบือวารินวันอาทิตย์กับวันพุธนะครับเปิดตลอด มาแต่เด็กๆมาก่อนจอดรถก่อนมาก่อนบ่ายก่อนมาก่อนต่อก่อน มาก่อนสื่อเมื่อก่อนนะครับ นั่นสื่อเมื่อก็เศร้ามีแห้งฝนมาแล้ว ได้แล้วบ่ครับ ได้แล้วนะครับวัยรุ่นจุ่มนี่กำลังหนีฝนอยู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งครับ ทำมาค้าขึ้นเด้อนะครับ สู้ๆไป สารบ้านเฮาก็เป็นจังซี่ละ ได้หาได้สิบ ได้หาได้สิบได้แน่บ่ได้แน่นี่แม่เรามาตลอด
แน่บ่รูปแน่ตัวนี้รูปตัวนั้นได้
ตัวนี้ดุบตัวนั้นได้
อืม
ฝนตกก็มาแดดออกก็มาครึมก็มาขี้ตมขี้เล่นมาตลอด
มาแดดออกก็มา ลมอยู่ ลมอยู่กับกำเงินจะรอ
โอ้
มากหลาย